สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวด่วนข่าวร้อนรอบวันนะครับ ที่จังหวัดระนองนะครับ เหล่าเทพเจ้าแสดงอิทธิฤทธิ์ปีนบันไดมีด สามสิบ ขั้นนะครับ ที่ตำหนักกวนอิมฮุดโจนะครับ จัดพิธีกรรมเหล่าเทพเจ้าแสดงอิทธิฤทธิ์ปีนบันไดมีด สามสิบ ขั้น และใช้มีดกรีดลิ้นนะครับ เมื่อเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ วันที่ สิบห้า ตุลาคม ห้าแปด นะครับ บรรยากาศในช่วงค่ำคืนวันที่ สาม ของเทศกาลประเพณีถือศีลกินผักนะครับ ที่จังหวัดระนองยังคงคึกคักต่อเนื่อง หลายๆศาลเจ้าและโรงพระต่างๆยังคงจัดพิธีกรรมในยามค่ำคืนนะครับ ที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่ตำหนักกวนอิม ฮุดจัวนะครับ ตลาดภูมิชนก ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมืองระนอง ภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมเวียนเวียนธูปนะครับ เหล่าม้าทรงครับ ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ปีนบันไดมีด สามสิบ ขั้น ที่มีความสูง สิบ เมตร ขนาดตึก สอง ชั้น โดยที่มีดที่ติดตั้งกับบันไดเหล็กที่มีความกว้าง หกสิบ เซนติเมตรนะครับ ความคมของมีดเหมือนกับดาบยาวทั่วไป เหล่าเทพเจ้าต่างปีนป่ายขึ้นไปบนยอดนะครับ ที่ตีเป็นพื้นไม้ขนาด หกสิบคูณหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับ ก่อนจะปีนป่ายกลับลงมานะครับ บางองค์เมื่อปีนขึ้นไป ก่อนถึงยอดทำท่าขย่มและโยกสะพานนะครับ โดยที่ฝ่าเท้าของเหล่าม้าทรงไม่มีร่องรอยการบาดเจ็บนะครับ จากคมมีดแม้แต่แผลเดียวนะครับ ซึ่งเทพเจ้าบางองค์ได้นำ ฝักเขียวมาสับโชว์ กับบันไดมีดนะครับ ฝักเขียวนะครับ มาสับโชว์บันไดมีดครับ ให้เห็นความคมที่สามารถ สับเพียงเบาๆก็แยกร่วงเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ จากนั้นเทพเจ้าที่จะประทับทรง อ๋องหูอ๋องเฮียนะครับ ได้แสดงอิทธิฤทธิ์เชือดและกรีดลิ้นด้วยมีดโกนนะครับ สลับกับใช้ดาบที่คมกริบ เฉือนทั้งแนวยาวและแนวขวางของลิ้นนะครับ ก่อนปิดท้ายด้วยการใช้ขวานคู่ต่อเข้าไปอีกจำนวนหลายครั้งนะครับ สามารถเรียกเลือดออกมา เปาะตามร่างกายจำนวนมากนะครับ ซึ่งพิธีกรรมต่างๆ เป็นความเชื่อมีการปฏิบัติและสืบทอดกันมานะครับ เป็นการขับไล่ชำระสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคล ให้ออกจากร่างกายเพื่อความบริสุทธิ์นะครับ ทั้งกายและใจของผู้ร่วมพิธีถือศีลกินเจนะครับ หรือเรียกกันว่าถือศีลกินผักกันของจังหวัดระนองนะครับ